สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนวันนี้ก็กลับมาพบกับคุณครูฝ้ายนะคะ คุณครูฝ้ายจะมาสอนวิชาเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ค่ะ ค่ะในวันนี้นะคะเราก็จะมาเข้าแผนผังหัวข้อหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 ค่ะ การใช้ซอฟต์แวร์ในการทำงานนะคะ หัวข้อย่อยวันนี้นะคะก็คือโปรแกรมนำเสนอนะคะ ค่ะเราจะมารู้จักนะคะ ส่วนประกอบของ โปรแกรม PowerPoint กันนะคะ ภาพหน้าต่างแท็บ Home ค่ะ หน้าแรกนะคะ แท็บหน้าแรกจะรวบรวมชุดเครื่องมือพื้นฐานที่ผู้ใช้ส่วนมากนะคะ ต้องใช้บ่อยๆ เป็นประจำนะคะ อย่างเช่นการเพิ่มและแผ่นสไลด์นะคะ จัดรูปแบบอักษร การวาดรูปลงสไลด์เป็นต้นค่ะ โดยแถบหน้าแรกนี้นะคะ เมื่อเปิดโปรแกรม PowerPoint นะคะ ขึ้นมาใหม่ มักจะแสดงเป็นแถบแรกเสมอค่ะมาดูกันค่ะ A ค่ะ คลิปบอร์ดนะคะ ใช้สำหรับการตัดคัดลอกและวางรูปแบบจากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่งค่ะ B นะคะ รูปภาพนิ่งค่ะ ใช้สร้างและลบสไลด์ออกจากการนำเสนอรวมถึงจัดเค้าโครงค่ะ C นะคะ แบบอักษรค่ะ ใช้จัดรูปแบบตัวอักษร เช่น ฟอนต์ ขนาด ตัวหนาบางนะคะ และการเปลี่ยนสีตัวอักษรค่ะ D ค่ะ ย่อหน้านะคะ จัดลักษณะการวางข้อความในสไลด์ว่าจะให้ชิดขอบด้านในนะคะ รวมถึงการกำหนดตัวเลขหรือสัญลักษณ์หน้าข้อความค่ะ ต่อมาค่ะ E นะคะลูก รูปวาดค่ะ ใช้วาดรูปลงสไลด์รวมถึงการแก้ไขรูปนะคะ ต่อมา F ค่ะ การแก้ไขใช้ค้นหาและแทนที่ข้อความค่ะ ภาพหน้าต่างแท็บ Insert นะคะ แทรกค่ะ แท็บที่ใช้แทรกข้อความสิ่งสวยๆ รูปภาพ ตาราง หรือองค์ประกอบอื่นๆ เช่น ไฟล์ วิดีโอ ลงในแผ่นสไลด์นะคะ การแทรกสิ่งเหล่านี้ลงในสไลด์เพื่อช่วยให้สไลด์มีความน่าสนใจค่ะมาดูกันเลยค่ะ A ค่ะ ตารางนะคะ ใช้สร้างตารางรวมถึงนำตารางจากโปรแกรม Microsoft Excel มาใช้ได้ค่ะ B ค่ะ รูปภาพค่ะ ใช้แทรกรูปภาพลงในสไลด์ไม่ว่าจะเป็นรูปภาพที่ผู้ใช้นะคะจัดเตรียมเองหรือเลือกมาจากภาพตัดปะค่ะ ซึ่งโปรแกรมจัดไว้ให้นะคะ ต่อมาค่ะ C ค่ะ ภาพประกอบนะคะ ใช้สำหรับวาดรูปทรงต่างๆ เช่น รูปสี่เหลี่ยม รูปสามเหลี่ยมนะคะ หรือรูปอื่นๆนะคะ ตลอดจนภาพแผนภูมิและกราฟต่างๆค่ะ ต่อมาค่ะ D ค่ะ การเชื่อมโยงค่ะ เป็นการเชื่อมโยงข้อมูลระหว่างสไลด์ด้วยกันนะคะ หรือเชื่อมโยงไปยังอินเทอร์เน็ตค่ะ ต่อมาค่ะ E นะคะ รูปข้อความค่ะ ใช้สร้างกล่องข้อความลงสไลด์นะคะกำหนดหัวกระดาษท้ายกระดาษค่ะ การแทรกอักษรสิ่งสวยๆลงในสไลด์นะคะ F ค่ะ สัญลักษณ์นะคะ ใช้แทนสัญลักษณ์พิเศษค่ะ รวมถึงการเขียนสมการคณิตศาสตร์นะคะ ลงในการนำเสนอค่ะ G นะคะ Media Clip ค่ะ ใช้แทรกไฟล์คลิปเสียงนะคะ และไฟล์วิดีโอลงในสไลด์ได้ค่ะ ค่ะ สไลด์ต่อมานะคะ ภาพหน้าต่างแท็บ Design นะคะ หรือออกแบบนั่นเองค่ะ แถบที่ใช้แทรกข้อความสิ่งสวยๆ รูปภาพ ตาราง หรือองค์ประกอบอื่นๆ เช่น ไฟล์ วิดีโอนะคะ ลงในแผ่นสไลด์ การแทรกสิ่งเหล่านี้ลงในสไลด์นะคะ เพื่อช่วยให้สไลด์มีความน่าสนใจค่ะ มาดูนะคะ A ค่ะลูก ตั้งค่าหน้ากระดาษนะคะ ใช้สำหรับขนาดสไลด์และกำหนดว่าจะให้สไลด์อยู่ในแนวนอนหรือแนวตั้งนะคะ ต่อมาค่ะ B ค่ะ ชุดรูปแบบนะคะ ใช้เลือกชุดสี การตั้งค่าสีและขนาดตัวอักษรลงในสไลด์ค่ะ C ค่ะ พื้นหลัง ใช้สำหรับสีหรือรูปภาพนะคะ ลงในพื้นหลังของสไลด์ค่ะ ตลอดจนไม่แสดงพื้นหลังสไลด์นะคะ สไลด์ต่อมานะคะ ภาพหน้าต่างแถบ Transition ค่ะ การเปลี่ยนนะคะลูกนะ เป็นแถบที่ใช้ปรับแต่งสิ่งต่างๆ ที่อยู่ภายในสไลด์ค่ะ เริ่มจากการปรับขนาดสไลด์ การกำหนดแนวการวางสไลด์นะคะ ในแนวนอน หรือแนวตั้งค่ะ การเปลี่ยนสีพื้นหลังสไลด์ค่ะ รวมถึงการกำหนดชุดสีเพื่อให้งานนำเสนอเนี่ยนะคะ มีความสวยงามค่ะมาดูกันค่ะ A ค่ะ แสดงตัวอย่างให้ดูตัวอย่างผลลัพธ์ในการกำหนดลูกเล่นนะคะ ในการเปลี่ยนแผ่นสไลด์ค่ะ B นะคะ การเปลี่ยนไปยังภาพนิ่งค่ะ ใช้เลือกรูปแบบการเปลี่ยนสไลด์ การแก้ไขสไลด์นะคะ C ค่ะ กำหนดเวลา ใช้กำหนดวิธีการเปลี่ยนสไลด์ว่าจะใช้คลิกเมาส์หรือเปลี่ยนตามเวลาที่กำหนดนะคะ ตลอดการกำหนดเสียงให้สไลด์ค่ะ ต่อมาค่ะ ภาพหน้าต่างแถบนะคะ Animation ค่ะ ภาพเคลื่อนไหวนะคะ เป็นแถบที่ใช้กำหนดลูกเล่นในการเปลี่ยนสไลด์นะคะ ตลอดจนรายละเอียดต่างๆ ในการเปลี่ยนแผ่นสไลด์ค่ะ เช่น การกำหนดเสียงในระหว่างการเปลี่ยนสไลด์กำหนดเวลาในการเปลี่ยนสไลด์ เลือกการเปลี่ยนแปลงสไลด์โดยการคลิกเมาส์หรือเปลี่ยนตามเวลาที่กำหนดเป็นต้นนะคะ A ค่ะลูกแสดงตัวอย่างใช้ดูตัวอย่างผลลัพธ์ในการกำหนดลูกเล่นต่างๆ ที่อยู่ในสไลด์แผ่นปัจจุบันนะคะ B ภาพเคลื่อนไหวค่ะ ใช้กำหนดลูกเล่นให้กับข้อความ รูปภาพ หรือสิ่งต่างๆ ที่อยู่ในสไลด์นะคะ C ภาพเคลื่อนไหวขั้นสูง ใช้ปรับแต่งรายละเอียดให้กับลูกเล่นนะคะ ที่อยู่ในสไลด์ค่ะ D ค่ะกำหนดเวลานะคะกำหนดจังหวะเวลาในการปรากฏลูกเล่นค่ะหรือการหายไปของลูกเล่นนะคะแถบสไลด์โชว์ค่ะการนำเสนอภาพนิ่งนะคะเป็นแถบที่ใช้รวบรวมคำสั่งสำหรับการปรับแต่งสไลด์เพื่อใช้ในการนำเสนอไม่ว่าจะกำหนดให้นำเสนอ ในสไลด์แผ่นใดการซ่อนสไลด์ที่ไม่ใช้การบันทึกเสียงประกอบสไลด์การกำหนดขนาดสไลด์นะคะ ต่อมาค่ะภาพหน้าต่างนะคะแถบสไลด์โชว์ค่ะการนำเสนอภาพนิ่งค่ะเป็นแถบที่ใช้กำหนดลูกเล่นในการนำเสนอนะคะเช่นลูกเล่นในการเปลี่ยนสไลด์ เช่นลูกเล่นในการแสดงข้อความหรือรูปภาพสไลด์ค่ะการกำหนดเสียงในระหว่างการเปลี่ยนสไลด์รวมถึงการกำหนดเวลาในการเปลี่ยนแผ่นสไลด์นะคะ A ค่ะแสดงตัวอย่างใช้ดูตัวอย่างผลลัพธ์ในการกำหนดลูกเล่นในการเปลี่ยนแผ่นสไลด์นะคะ B ค่ะการเปลี่ยน ไปยังภาพนิ่งนะคะใช้เลือกรูปภาพการเปลี่ยนสไลด์การแก้ไขสไลด์ค่ะ C ค่ะกำหนดเวลาค่ะใช้กำหนดวิธีการเปลี่ยนสไลด์ว่าจะใช้คลิกเมาส์หรือเปลี่ยนตามเวลาที่กำหนดตลอดการกำหนดเสียงให้สไลด์ค่ะ ต่อมาค่ะภาพหน้าต่างนะคะแถบรีวิวนะคะตรวจทานค่ะเป็นแถบที่ใช้รวบรวมคำสั่งสำหรับการแก้ไขงานนำเสนอให้มีความถูกต้องสมบูรณ์มากที่สุดนะคะซึ่งประกอบไปด้วยการตรวจทานความถูกต้องของตัวสะกดการแทรกข้อคิดเห็นเล็กๆน้อยๆและการป้องกันงานนำเสนอไม่ให้ผู้อื่นที่ไม่ได้รับอนุญาตเข้ามาดูหรือแก้ไขค่ะ A นะคะการพิสูจน์อักษรค่ะใช้ตรวจสอบความถูกต้องของตัวอักษรค้นคว้าอ้างอิงข้อมูลนะคะ B ค่ะภาษากำหนดรูปแบบการใช้ภาษาในสไลด์นะคะ C ค่ะข้อคิดเห็นเพิ่มข้อคิดเห็นนะคะหรือข้อเสนอแนะลงในสไลด์ก็ได้นะคะ D ค่ะเปรียบเทียบใช้เปรียบเทียบว่าสไลด์ต้นฉบับกับสไลด์ที่มีการแก้ไขมีความแตกต่างกันตรงไหนนะคะ ค่ะภาพหน้าต่างแถบวิวนะคะมุมมองเป็นแถบที่ใช้ปรับมุมมองของงานนำเสนอในลักษณะต่างๆเพื่อให้เหมาะสมกับลักษณะการทำงานในขณะนั้นนะคะ A ค่ะมุมมองนำเสนอค่ะใช้เปลี่ยนมุมมองนะคะ เพื่อให้สามารถจัดทำงานนำเสนอได้อย่างง่ายค่ะ B ค่ะมุมมองหลักนะคะใช้แก้ไขสไลด์ต้นฉบับนะคะ ซึ่งมีผลต่อชุดสไลด์ที่เกี่ยวข้องกับต้นฉบับนั้นๆนะคะ C ค่ะแสดงใช้แสดงหรือซ่อนไม้บรรทัดนะคะเส้นตารางและแถบข้อความที่ได้กำหนดค่ะ D ค่ะย่อขยายนะคะสไลด์เพื่อให้สามารถทำงานได้อย่างง่ายขึ้นค่ะ E ค่ะ สีระดับสีเทานะคะกำหนดว่าจะแสดงสีหรือแสดงสไลด์แบบขาวดำค่ะ F ค่ะ สัญลักษณ์นะคะ ใช้สร้างหน้าต่างขึ้นมาให้ค่ะ และจัดหน้าต่างที่ซ้อนกันนะคะ G ค่ะ มาโครค่ะ ใช้สร้างมาโครเพื่อกำหนดหรือรวมคำสั่งหลายๆคำสั่งนะคะ ไว้ด้วยกันนั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะ กิจกรรมที่ 3.3 นะคะนำเสนอข้อมูลของฉันค่ะ เขาก็จะให้นักเรียนใช้โปรแกรมนำเสนอโดยปฏิบัติตามขั้นตอนดังนี้นะคะ 1 ค่ะ คลิกเมาส์ที่ปุ่ม Start นะคะ 2 เลือกโปรแกรม Microsoft PowerPoint นะคะมาดูกันค่ะ 2.1 ค่ะ คลิกเมาส์ที่ปุ่ม Start นะคะ 2.2 ค่ะ เลือกโปรแกรม Microsoft Word นะคะ 3 ค่ะ โปรแกรมจะปรากฏดังภาพนะคะลูก ก็คือได้หน้าโปรแกรม PowerPoint นะคะ การเข้าใช้งานโปรแกรมสามารถทำได้อีกหนึ่งวิธีนะคะ โดยเลือกนะคะ ช่องค้นหาค่ะ แล้วพิมพ์ Microsoft PowerPoint ไปนะคะ ต่อมาค่ะ 4 ค่ะ คลิกเมาส์ที่บริเวณคลิกเพื่อเพิ่มชื่อเรื่องนะคะ แล้วพิมพ์ข้อความลงไปค่ะ รูปแบบตัวอักษรที่ใช้เป็นมาตรฐานคือนะคะ ไทยสารบัญ PSK นะคะ แล้วก็อังสนานิวค่ะ มาดูกันค่ะ 4.1 พิมพ์ข้อความการ์ตูนที่ฉันชอบนะคะ ตรงกลางนี้เลยนะคะลูก 4.2 พิมพ์ชื่อสกุลนะคะ 4.3 โปรแกรมแสดงสิ่งที่พิมพ์ค่ะ 5 นะคะ เพิ่มงานหน้าต่อไปคลิกปุ่มสร้างภาพนิ่งในเมนูแรกค่ะ สามารถสร้างภาพนิ่งได้อีกหนึ่งวิธีโดยการกดปุ่ม Enter นะคะ ที่คีย์บอร์ด 1 ครั้งนะคะ 5.1 ค่ะ คลิกเมาส์ที่ปุ่มสร้างภาพนิ่งนะคะแล้วก็ดูตรงลูกศรนะคะลูก โปรแกรมจะแสดงข้อโครงสร้างนะคะ ของหน้าต่อไปพร้อมกับลำดับภาพนิ่งค่ะ หน้าต่อมานะคะ 6 ค่ะ พิมพ์ข้อความและคลิกเมนูแทรก เลือกภาพตัดปะนะคะ แล้วเลือกภาพที่นักเรียนเนี่ยต้องการค่ะ ภาพตัดปะเป็นไฟล์ภาพที่มีอยู่ในโปรแกรมแล้วนะคะมาดูกันค่ะ 6.1 นะคะ พิมพ์ข้อความไปแล้วนะคะ 6.2 ค่ะ คลิกเมาส์ที่เมนูแทรกค่ะ 6.3 เลือกภาพตัดปะค่ะ 6.4 เลือกภาพที่ต้องการแทรกลงไปเลยนะคะลูกนะ 7 ค่ะ สร้างภาพนิ่งใหม่แล้วทำลักษณะเดียวกันค่ะ สามารถแทรกภาพได้อีกหนึ่งวิธีนะคะ คือการลากไฟล์ภาพที่ต้องการมาวางในพื้นที่บนโปรแกรมได้เลยค่ะ 7.1 ค่ะ กดปุ่ม Enter นะคะ ที่คีย์บอร์ด 1 ครั้งเพื่อทำการเพิ่มภาพนิ่งนะคะ 7.2 ค่ะ คลิกเมาส์ที่เมนูแทรกค่ะ 7.3 นะคะ เลือกเมนูในอัลบั้มรูปนะคะ แล้วก็ดูนะคะจากลูกศรนะคะ รูปภาพนิ่งที่สร้างขึ้นใหม่นะคะ นี่นะคะ ค่ะ 8 นะคะ คลิกเมาส์ที่ปุ่มการนำเสนอภาพนิ่งค่ะ โปรแกรมจะนำเสนอข้อมูลที่สร้างขึ้นทางหน้าจอคอมพิวเตอร์นะคะ นี่ค่ะลูก 9 ค่ะ การบันทึกไฟล์นะคะ คลิกเมาส์ที่เมนูแฟ้มนะคะ เลือกเมนูบันทึกเป็นค่ะ ตั้งชื่อไฟล์ว่างานนำเสนอของฉันนะคะ หากใครที่มีคอมอยู่ที่บ้านนะคะ หรือโน้ตบุ๊กนะคะ ให้ลองทำนะคะลูก ส่วนใครนะคะที่ใช้โทรศัพท์เรียนนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาเรียนกันในห้องคอมนะคะ ลูกนะไม่ต้องกังวลนะคะ ว่าจะไม่ได้ทำนะมาเปิดหนังสือแบบฝึกหัดหน้าที่ 54 ค่ะ เขาก็จะให้นักเรียนบอกส่วนประกอบของหน้าต่างโปรแกรม Microsoft Office PowerPoint นะคะ โดยสังเกตภาพแล้วนำตัวเลขเติมลงในช่องวงกลมค่ะมาดูกันนะคะ ดูภาพที่ 1 นะคะ คืออะไร คือพื้นที่แสดงรายละเอียดการทำงานนะคะ 2 นี่ลูก 2 อยู่นี่นะคะ คือแถบชื่อเรื่องค่ะ 3 นี่ใช้เหมือนคล้ายๆปุ่มบันทึกอะลูก บันทึกข้อมูลนะคะ ต่อมาค่ะ 4 ค่ะ นี่ตรงนี้ลูก คือนำเสนอภาพนิ่งนะคะ แล้วก็ 5 ค่ะ แบบจำลองภาพนิ่งนะคะ 6 นะคะ แถบเครื่องมือค่ะ นี่ค่ะ มาถึงสไลด์หน้าสุดท้ายกันแล้วนะคะ นักเรียนอย่าลืมกลับไปทบทวนบทเรียนที่เรียน กันมาแล้วนะคะ แล้วของสัปดาห์นี้ด้วยนะคะ ลูกนะ ใครที่ยังไม่ได้ทำแบบทดสอบครั้งที่1นะคะ อย่าลืมไปทำนะคะ แล้วในสัปดาห์นี้นะคะ แบบทดสอบครั้งที่2นะคะ อย่าลืมทำกันด้วยนะคะ แล้วเราจะมาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะ ส่วนสัปดาห์นี้นะคะ พอไว้แค่นี้ก่อนนะคะ อย่าลืมทำการบ้านให้ครบทุกหน้านะคะลูก วันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ